สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เสนอสินค้ามือสองสภาพสวยบอกเลยสวยนะฮะ มีอยู่สี่คัน แต่อีกคันหนึ่งขายเป็นชุด ลูกค้าขอฝากขายเป็นชุดนะ ขายขายลูกค้ามาเทิร์น เรารับแต่สภาพสวยๆเลย คุณไม้ก็มาแล้ว ตัวนี้บอกราคาก่อน สองพันสามร้อย บาท เป็นคันสปินนะครับ เป็นคันของอะไรอะ มาอีกแล
รอดฟอร์ด
้ว
ของรอดฟอร์ด
ของ Half Moon
อันรุ่นรุ่นนี้ห้าโมง รุ่นห้าโมง
Half Moon ไม้ต้องช่วยถือแล้วแหละ Half Moon นะครับ ความยาวอยู่ที่ เท่าไหร่ หกฟุตสาม เวทแปดขีดสิบสี่ น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่หกถึงยี่สิบกรัม ราคาบอกไปก่อน สองพันสามร้อย บอกแล้วว่ามือสองนะครับ มือสอง สำหรับคนที่ชอบนะ บอกเลยยี่ห้อนี้เป็นของยี่ห้ออะไร
นี่รอดฟอร์ดครับ
ลาฟอร์ด
รอดฟอร์ด
ลอตฟอร์ด
ของมาแล้ว
ลอตฟอร์ด ของมาเรครับ สภาพ นี่เลย อี วี เอ ยังสวยๆนะครับ รีซิส ฟูจิ ดูดูดูสภาพดูสภาพผมถ่ายให้ดูเลย เนื้อแบงค์คือยังสวยอะ่ะ งานดีนะครับ งานดี ริ้วรอยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ขนาดตูดคันนี่
อืม
เออ แทบไม่มีเลย สภาพแบบสวยคนใช้ในรักษาดีอ่ะ
ครับครับครับเขาไม่ค่อยได้ใช้
อ๋อ เขาไม่ค่อยได้ใช้
คันเรื่องคันนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้
เออ คันนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อ่ะ มาดูไกด์ เมื่อกี้ไกด์ตัวแรก ไกด์ตัวที่สองนะครับ ดูสภาพ ถ่ายแบบละเอียดให้ดูเลย ตัวนี้ค่าส่งเท่าไหร่ไหม
เหมือนเดิมครับสองร้อยครับ
เหมือนเดิมครับ สองร้อยครับ ราคานี้ไม้ไม่เอากำไรนะ คือเป็นลูกค้าประจำแล้วเขาเอามาฝากขายนะครับ นะครับ ไกด์คือ สวยดูน้ำยาเต็มนะ น้ำยาเต็มอยู่เลยนะ อืม บางคนเขา อยากเห็นชัดๆ ผมเลย ถ่ายวิดีโอให้นะฮะ ราคาเท่าไหร่นะไม้ สองพันเท่าไหร่นะ
สองพันสาม
สองพันสาม นะ ตัวท็อปยังสวยอยู่เลยอะ ไม่มีคราบ แทบจะไม่มีคราบน้ำเลยนะ
วันนี้เขาทำไม่ได้ใช้เลยนะ
อ่ะ ตัวนี้ผ่านไป เวทแปดสิบสี่นะ
ใช่
หกขีดยี่สิบ กรัม น้ำหนัก
เออ
น้ำหนักเหยื่อ อ่ะ ต่อมา ในนี้คุณไม้บอกเอาขายหน่อย อ่า
อันนี้ของผมเองครับ
อ๋อ ของ ของผมเอง
อันนี้ก็ทำให้
เป็นคันอะไรครับ
คันเซ็งครอยส์ครับ
Triumph
นี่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 ครับ
X เป็น Saint Croix นะฮะ Saint Croix
เซ็งครอยเซ็งครอยส์ครับ
ใครหานะฮะ ใครหา นี่
ของ ยูเอสครับ
อันนี้มันเป็นทรงของเขาอยู่แล้วนะ
ใช่เหรอ
เออ อาจจะมีขี้ไคลหน่อยแต่โฟมยังดี
เออมีขี้โฟนครับขี้ฝุ่นครับ
เออขี้โฟมขี้ฝุ่น
ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นครับ
อ่า ขี้ฝุ่นนะไปขาดเอาแปรงสีฟันถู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 นะ
เออ
ไกด์อ่า รีซีทฟูจินะครับ เป็นคัน spin นะครับ ความยาวมาดูกัน Triumph รุ่น Triumph X
ใช่
ยี่ห้อ Saint Croix
เซ็งครอยเซ็งครอย
Saint Croix หกฟุตหกครับ
ครับ
หกฟุตหก เวทหกขีดสิบสอง เวทครอบคลุมนะ
ใช่แต่
ช่อนกระพง
แต่เผาที่สูงนะ
อ่า power lift สูง
เออเผาสูง
อืม จะโชว์งั้นไหม
ก็ได้
เออ
อันนี้ของผมเอง
ดูดู น้ำยาแบบสวย หมุนซิ หมุนซิ
ไม่มาของ ยูเอส
โอ้
ครับ
ยู เอส ของแท้ด้วย Saint Croix เคยเห็นรุ่นนี้กันไหม บอกก่อนเลย สีตรงนี้เขาเรียกว่าสีอะไร ทองแดงน้ำตาล หมุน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  อืม สภาพบอกเลยสวย ผ่าน ที่เห็นนี่เงานะ อืม น้ำยาเต็มนะครับ ให้ดูจะจะ คือถ้าโกงอะเราก็จะ หมกเม็ด <laughs> เออ ร้านนี้ตามไหนตามนั้นนะ สินค้าตาม ตาม ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ จะชัดไปไหนเนี่ย แค่มือถือถ่ายนี่ก็ยังชัดแล้วนะ เดิมๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไกด์นี่คือแบบเดิมๆมาจาก
เริ่มไม่เปลี่ยนนะครับ
มาจากบริษัทเลยนะครับ เซนคอกอ่ะ มือหนึ่งขายเท่าไหร่ไหมตอนนเมื่อก่อนซื้อมาเท่าไหร่
มีเกือบสี่พันครับ
สี่พันเกือบสี่พัน
เกือบสี่พัน
คุณไม้ บอกว่าขายแค่สองพันสองครับ ค่าส่งสองร้อยนะ
แต่ลอยมันจะมีร้อยตรงนี้นิดเดียวครับ
อืมอ่า อ่า ถ้ามีรอย มีรอยตรงนี้นิดเดียวนะครับ
นอกจากนั้นไม่มีครับ
นี่ นิดเดียวไม่มีผลต่อการใช้งานนะฮะ
ไม่ไม่เข่าไม่เข่าเคลือบครับ
คือด้ามจับมัน มันแบบสำหรับงาน งานเคาะงานตีเลยนะเออ
งานเคาะใช่เป็นสันๆนะ
เออ
ดำดำสันมากครับ
เออ ด้ามสั้นมากนะฮะ
แค่นี้เอง
ไหนไหนขอถือดิ
ได้
จะงัดหน่อยดิ
แต่แต่คันเบาอยู่นะ
ไม่ต้องงัดแรงนะ เวทหกขีดสิบสองนี่ไม่ต้อง
โอ้ โหถ้า power lift ศูนย์นี่ Shadow ยังไหวนะ
หักโชว์เลยนะ
หากโชว์อยู่ห้านเนี่ย
โอ้ ตึง ตึง
power lift ก็ศูนย์ฟังผมไม่ดึงนะ ฟังผมสบายสบาย
ตึง เออ
คืนสบายสบายลองแงว
วัดช่อนนี่คือลอยอ่ะ
โอ้แน่นอนอ่ะ
ตัวเป็ดเจาะปากแบบสบายๆเลย
งัดน้อย อันนี้โดนพีคิวยังไวอ่ะ
เออ
คันนี้
เฮ้ย สวย
ใช่แล้วสวยจริง
สองพันสอง โอเคเลย นะ มา ตามมาด้วย ในนี้ของลูกค้า
ๆ
แค่ไหนแค่นั้นบอกเลย
นี่ก็สะบัดสะบัดคิดเลยอ่ะ
ตัวนี้เป็นของ อาคิล่านะฮะ รุ่นอาคิล่า
อากิระมิเตียว
มิเตีย
ไม่เดียวไม่เดียวไม่เดียว
เออ นี่นี่เป็นคันอาคิล่านะ ทรงเหมือนอะไรนะวะ โซเดียส เหมือนโซเดียสเลย นะครับ ดูรีซีทครับ คือสภาพแบบ
ไม่เอียง
กิฟ
ไม่เอียงเลย
กิฟใหม่เอี่ยมเลยนะ ดูดูตามซอกนี่ ถึงทำความสะอาดก็ยังทำความสะอาดไม่ได้ขนาดนี้นะ ตรงไกด์ตรงรีซีทตรงร่อง ตรงโฟม
ประมาณเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ผมว่าแบบ ผมบอกเลยว่าเก้าสิบเก้าไม้ถือให้หน่อย
ประมาณเก้าสิบเก้า ประมาณว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ดูตัวนี้เป็นด้ามเบสบอลด้วยนะ
เออจริง
อาคิล่านะฮะ รุ่นอาคิล่าตูดแบบยังไม่มีรอยอ่ะ โอ้โห เอาหมุนหมุนตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่มีรอยเลยนะ เออ
จริงๆลูกค้าก็ซื้อไปแล้วก็ไม่ค่อยชอบไม่ไม่ค่อยชอบเขาก็เลยแคปมาขายแล้วก็เปลี่ยน
ซื้อเก็บ อืม อืม กลับมาขายแล้วก็เปลี่ยนซื้ออันเทเลสแทน
ใช่ เขา เออเขามีแล้ว
อืม นั่นแหละ
เปลี่ยนขัน
คือนี่คือลูกค้าเขา
ชอบเปลี่ยนขัน
ชอบเปลี่ยนคัน มีเงินอยู่ คือเล่นตั้งแต่หลักพันขึ้นเป็นหลักหมื่นนะฮะ ตัวนี้เวทคัน ขอกลับด้านหน่อย
อืม จะเป็นสิบเจ็ด
หกฟุตเจ็ดท่อนเดียวนะครับ เวทแปดขีดสิบเจ็ดนะครับ เนื้อแบงค์เป็น X Cross ทั้งคันเลย
คันเลยครับ
คือถ้าใครเห็นไอตัวไทเทเนียมอ่ะ ตัวเขาเรียกอะไร เนื้อแบงค์ตัวนั้นอ่ะ
อืมก็
เอาเอาง่ายๆเป็น X Cross ทั้งคันเลยเป็นลายอย่างเงี้ย
ใช่
ลาย X นะครับ ลาย X ทั้งคันเลย ตัวนี้รีซีทธรรมดานะฮะ ไกด์ ไกด์ไฟ ไกด์ฟูจิไหมเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอแป๊บนึงเธอแป๊บนึงนะยังไม่ได้ อาจจะ
ไกด์ฟูจิอ่ะ
แม่นแล้วแม่นแล้วใช่แล้วใช่จริงครับ
ไกด์ฟูจิอ่ะ
ใช่อยู่ใช่ใช่
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ
ซิกฟูจิซิกวิงเอไอซิกวิง
ไกด์ฟูจินะครับเนี่ยครับ ไกด์คือแบบยังไม่มีฝุ่นไม่มีคราบน้ำเลยไหม
เออ อ่ะอันนี้ซื้อไปใช้ประมาณครั้งเดียวครับ จริงๆอ่ะ
ซื้อใช้ครั้งเดียวเลยเหรอ
ครั้งเดียวแล้วก็ครับมามาเปลี่ยนเป็นคันอย่างอื่นอ่ะ
เฮ้ย
เขาเขาไม่ชอบ
ของใหม่ราคาเท่าไหร่
พันเจ็ดครับ
พันเจ็ด
นี่เขาใช้ครั้งเดียวแล้วพันสาม
โอ้ ใช้ครั้งเดียวนะครับ ตัวนี้เหลือพันสามค่าส่งสองร้อยนะ
ยังยังได้ แต่ได้คันนี้ไปผมก็อาจจะเป็นคันใหม่เลย
เออ ใครที่จะซื้อคันใหม่มาดูตัวนี้เลยนะ ผมยังว่าแบบ คุ้มจริงหมุนหน่อยหมุนหน่อย
ใส่เงิน ใส่เงินไปสี่ร้อยครับ
หมุนหน่อย หมุนอีก หยุด นี่ไง ฟูจิอยู่ตรงคานนั่นนะ
ของกูที่นี่
เออ หมุนซิ หมุนซิ คือใสอะ คือแทบจะไม่ได้ลงน้ำเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
หมุนเลย หมุนเลย โอ้ ไม่มีรอยเลยอะ ดูดิ ขอบหัวนี่ปกติที่ลงน้ำนี่จะมีคราบมีอะไรแล้วนะ
ใช่ ครับ
ดูแค่เขาเรียกว่าอะไร ซอก ซอกด้านในเนี่ย มันจะมีคราบนะ แต่ตัวนี้ไม่มีเลยนะ ต่อให้เอาแปรงสีฟันขัดนี่ก็ช่างมันจะมีคราบฝังอยู่นะ
อ่าครับ
มึงงัดงัดหน่อยดิเอาไปงัดหน่อยสิ
แต่แต่แต่นี่นี่ไทยไม่มี เขาเขาชอบซื้อแล้วก็ลองแล้วก็ถ้าเขาไม่ชอบเขาจะเปลี่ยน
อันนี้เวทอะไรนะ แปดสิบเจ็ด
แค่สิบเจ็ดครับ
ตึงดิ โอ้ ตึงอยู่นะ
อย่างนี้ครับ
โอ้ ตึงตึง
เดินเดินครับเดิน
ตึง
ไป
โอ้ ใช้ได้นะ รีบคันนี่ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย
ได้อยู่ครับรีบก็โอเคอยู่
อ่ะ เดี๋ยวผมขอเกี่ยหัวไอ้ดิ ขึ้นมือไหมเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้นไหนดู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 เลยอ่ะ
เกืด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 เลยนะ
นี่นี่จองนั่นจองนี่แต่ดูดูทั้งแขนเนี่ย
เออแล้วมันเป็นด้ามเบสบอลด้วยแต่ถ้าจะมาเทียบ
ใช่ มันดำดำด้วย
อย่าไปเทียบกับโซเดียส เพราะว่าราคามันคนละเกรดกันนะตัวนี้จะมีน้ำหนักนิดนึง
อ๋อ ราคาห่างกันเยอะครับ
ถ้าจะไปเทียบกับโซเดียสอ่ะ คือจริงๆอ่ะ รูปทรงแบบ เหมือนกันเลยอ่ะ
แต่ไม่หนัก
เออ แต่ไม่หนักนะ
ไม่ดูไม่
ไม่ไม่ ถ้าเทียบกับโซเดียส โซเดียสมันเบาเบาแบบ
เบาเบากว่าคนขึ้นเบากว่า
เออ อันนี้ก็คือเหมือนปกติคันว่าอะไร
ราคา
ถ้าอยากรู้ลองมาที่ร้านได้นะ ร้านข้ามขอบอยู่เชียงใหม่นะฮะ ตัวนี้ก็ตั้งไว้อยู่ที่จากเท่าไหร่นะ สองพันกว่า
หนึ่งพันหนึ่งพันเจ็ดอ่ะ
พันเจ็ดเหลือพันสามนะ ใครที่คิดจะซื้อคันใหม่
ครับ
ผมแนะนำเลย อันนี้
แต่ถ้าถ้าไม่ชอบมือสองกับมือใหม่ก็มีครับ
รับรอง เออ ถ้าไม่ชอบมือสองมือใหม่ มือหนึ่งก็มี เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะกลับมารีวิวแล้ว เพราะว่าผมหายจากร้านไปเกือบครึ่งปีนะ อ่ะ สุดท้าย อันนี้คันของคุณโบ
เดี๋ยวของเก่าร้านนี้
คุณโบโปเกมอนน่ะ รู้จักไหม
อันนี้ก็เหมือนกันนะใช้ประมาณสักสี่ห้าครั้งอะ
ไม่เคยเห็นโบโปเกมอนไหม
ไม่ไม่ครับ
ตัวจะเหมือนโปเกมอนน่ะ
เดี๋ยวดูสิครับ
เอาไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย
อ่ะ ต่อมา นี่ จะเป็นคัน อันนี้ขายเป็นเซตนะ
ง่าย
สองพัน บาทนะครับ ลอกสายคัน แค่สายคุณไม้เขาก็ใช้อย่างดีอยู่แล้วนะครับ แต่เนี่ยจริงๆอ่ะ โบอ่ะเป็นคนใช้ คือแฟนไม้เป็นคนใช้นะครับ
น่าจะแท็กซี่อะ
ทักซี
น่าจะแท็กซี่อะ
ทักซี นะครับ ดูสภาพงาน คือเนี่ยมันเป็นฝุ่น อันนี้ต้องบอกว่าเป็นฝุ่น
ขี้ฝุ่นเกาะเกาะโฟมเฉยๆครับ
ขี้ฝุ่นเกาะ เอ
<laughs> เพราะว่าเหมือนกันไม่ก็ได้ใช้
อ คันเป็นของ Okuma Wave Power นะครับ
โอ้ย power
เวทคันจะอยู่ที่ สิบขีดยี่สิบ ความยาว หกฟุตหก หกฟุตหก สองท่อนนะฮะ เป็นคันสองท่อนนะ สปรินต์นะครับ ตัวเนี้ยมีที่เกี่ยวเหยื่อ
ครับ
นะครับ รอกที่ ให้ไปก็จะเป็นรอกของ
G-Max ครับ
G-Max รุ่น
Spider ครับ
รุ่น Spider ตัวนี้แขนเกลียวไหม
ลืนแข้งเกียวครับลืน
อ่าแขนเกลียว
ลืนที่ไม่มีแล้วเราก็จะบอก <laughs> ล็อกล็อกเนี่ยสภาพประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ
อืม รอก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
รอยรอยไม่มีครับ
อันนี้ อันนี้น็อปเป็นฝุ่นนะ
ฝุ่นเฉยๆครับ
เอาไปเช็ดเองนะครับ เราขายตามอย่างนี้เลย
มีแต่ฝุ่น
คือ เอาอย่างนี้ ริ้วรอยของรอกอ่ะ บอกเลยว่า
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีอ่ะ ไม้บอกไม่มีเลย
อันนี้อันนี้ถ้าจะขายครับ
อันนี้เป็น Black Spider ของ G-Max รุ่นนี้ไม่มีขายแล้วนะ
ใช่ ไม่มีแล้วอันนี้ถ้าถ้าจะขายขายล็อกมือสองเราแถมคันให้ครับ
คือ เออ อันนี้เหมือนขายรอกมือสองแล้วแถมคันนะครับ ลองมาดูตัวเกียร์สายนี่ไม้ ถือหน่อย ตัวเกียร์สายนะไอตัวเนี้ยมันจะ
คุณคุณโบ คุณโบใช้ประมาณใช้ประมาณสักสี่ห้าครั้งครับ
เก็บสายได้ดีนะ ไอไอไอที่เห็นนี่ไม่ใช่อะไรนะ ฝุ่นนะ
ใช่แล้วมีฝุ่นครับ
ฝุ่นนะ เออ
ผมไม่ได้ใช้
ฟังเสียง ฟังเสียง เนียนๆนะ อ่า เดี๋ยวกระชากแรงนะ
เยี่ยมเลย
เห็นไหม ไม่ไหลนะ ไม่ไหลนะ ดึงปุ๊บมันก็หยุดนะ เนี่ย
ของไม่ดีแน่นอนครับ
เนียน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 บอกเลย เดี๋ยวผมขอหมุนเอง จะได้บอก เนียนลื่น เฟืองไม่ขึ้นมือ
ไม่มี
สภาพแบบบอกเลย เหมือนของใหม่ ไม่เชียร์นะ อันนี้ไม่เชียร์พูดตามความเป็นจริงเพราะถ้าลูกค้าได้ไปแล้วไม่ถูกใจนะ
เออเยอะ เยอะเยอะเยอะปลา
ผมมันจะเสียหาย ช่องผมมันจะเดือดร้อน
โอ้ ก็บอกว่ามันโดนโดนปลาช่อนประมาณสี่ห้าตัวประมาณนั้น
เออโดนช่อนแค่สี่ห้าตัว อันนี้พูดความจริงเลย กับไอ้ G-Max รุ่น Spider ใช่ไหม
ใช่แล้วสไปเดอร์เบอร์สองพัน
อืม G-Max จะไป Spider เบอร์สองพัน เอาง่ายๆเหมือนราคาลอกอะ ลอกราคา สองพัน G-Max ตัวนี้คือหาไม่ได้แล้วนะ อ่ะ มาดู เกิดคนแบบจะสนใจคันอันนี้ขี้ฝุ่นเห็นไหม
มีขี้ฝุ่นเยอะมาก มีฝุ่นเยอะไหม
กล้องชัดนะ แต่งานอะทุกอย่างโอเค ริ้วรอยไม่ค่อยมีเพราะว่าคุณโบเขาใช้ และคราวนี้ช่วงหลังเขาเขาไม่เล่นละ เขาไปเล่นหวยแทน เขาก็เลยเลิกตกปลา ก็เลยมาปล่อย นะ มีแค่เนี้ยสี่คัน คันแรกเป็นคันอะไรนะ
ไออันนี้
Half Moon
Rodford Half Moon
Wolford
Rodford
Rodford Rodford นะครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็น Saint Croix นะครับ
เออ
Saint Croix ตัวนี้จะเป็น อ่าอาคิล่านะฮะอาคิล่ารุ่นดัมเบสบอลนะครับ ราคา พันสามร้อย นะครับ ตามมาด้วยเซตนี้เลย คันพร้อมรอกนะครับ คันพร้อมรอก สองพัน บาท รอกเป็นของ G-Max Black Spider Spider Black เออ ตามนี้นะ ชุดนี้ใครอยากได้ สองพัน บอกเลยค่ารอกคุ้มมาก ค่าคันมือสองตัวนี้ มือหนึ่งมันก็ตกอยู่
เจ็ดแบบ
เจ็ดแปดร้อย อ่ะ เจ็ดแปดร้อย แล้ว คือแต่สภาพแบบสวยเพราะคุณโบเขาไม่ค่อยได้ใช้นะ
แต่
ไม่ใช้ก็เลยขาย
เขาเขามีอีกคันหนึ่งใช้อยู่
เออเขาใช้คันหนึ่งเขาใช้นู่นนะ
คันสีชมพูอ่ะ
อ๋อ ใช้คันคิตตี้
เออไม่ใช่คิตตี้คันคูมันเหมือนกันแหละสีชมพูอ่ะ
อ่าอ่า นั่นแหละ ตามนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราเราจะมาเอาตัวนี้คันลดราคา คันใหม่นะ คันใหม่ลดราคา เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะ นี่ อันนี้ลดเยอะเหมือนกันนะ อืม หลายยี่ห้ออยู่ครับ รอติดตามคลิปหน้า